สวัสดีครับ เทคนิคบานท่อต่อน้ำนะครับ ร้อนมันทำให้ท่ออ่อนตัวนะครับ พอร้อนได้ที่แล้วก็ตัวนี้สวมใส่เลยนะครับ ดัดให้ตรงนะครับ พอได้ที่แล้วก็น้ำเย็นใส่นะครับ ให้ท่อแข็งตัวนะครับ ไม่ยากครับ ครับแน่นนะครับผม เราจะเอาประมาณเท่าไหร่เราก็ วัด20 เซนแล้วก็ตัดตรงนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าเราจะแล้วแต่เราจะทำกี่เซนกี่เซน พอเย็นตัวแล้วนะครับ ท่อเย็นลงแล้วก็ผุนออกได้เลยนะครับ จะไม่มีรอยรั่วอะไรเลยนะครับ สามารถเอาไปเดินไฟหรือเดินน้ำได้นะครับ ก็สุบเข้าไปที่เดิม ครับ ทากาว ติดกาวด้วยนะครับ เวลาไปประกอบใส่ น้ำจะไม่ได้รั่วนะครับผม ส่วนตัวนี้ผมทำไว้เมื่อกี้นี้ครับ ก่อนหน้านี้ได้สองข้างแล้วนะครับ โอเคครับ ทำข้อต่อขึ้นเอง โดยไม่ต้องไปซื้อข้อต่อ ตรงแบบนี้ก็นะครับข้อต่อตรงแบบนี้แต่อันนี้เป็น3ทางนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อข้อต่อตรงให้ยุ่งยาก งบประหยัดนะครับ ครับ ย่างไฟต้องให้ห่างๆนะครับอย่าเข้าใกล้ มันจะ ทำให้ท่อขาดเร็วทำให้ท่อขาดนะครับส่วนตัวนี้เป็นสปริงดัดท่อนะครับผมจะเอาไซส์นี้นะครับ ยัดเข้าไปเลย ก็ดัดนะครับ ดัดให้ได้องศานะครับ เดี๋ยวน้ำก่อน ผมจะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้าท่อเย็นลงแล้วก็เอา สปริงดัดออกเลยนะครับ งับออกเลยนะครับ สวยครับ ไม่มีที่ติ ทีนี้ก็ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ครับเทคนิคต่อท่อนะครับผม โอเค จะได้งอ90พอดีนะครับ ใช้ไม้สุดอย่างเดียวครับ ครับประกอบเข้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับผม โอเคนะครับ ข้องอ หรือข้อโค้งหรือข้อต่อสามารถทำเองได้นะครับผม เทคนิคทำท่อใช้เองนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ